Skin ผมเปลี่ยนไปนิดหน่อยแฮะ หลายๆคนอาจจะจำไม่ได้แต่เชื่อเหอะว่าข้างในผมก็ยังเป็นคนเดิมนั่นแหละ ใช่หรือเปล่านะ เป็นไง skin ใหม่ผม พอดีว่า Robux มันเหลือนะ ก็เลยแต่งนู่นแต่งนี่นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ว่าสภาพมันก็ออกมาเป็นเอ่อเอ่อแบบเนี้ย คือ skin ผมมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมอะไรเลยนิดนึงอะนะเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox กันอีกแล้วนะครับผมและสำหรับในวันนี้นะครับก็มาเล่นกับ map ที่มีชื่อว่า Military Tycoon กันอีกแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างนะฮะหายไปจาก map นี้ค่อนข้างที่จะนานเลยก็เรียกว่าหายไปหลายเดือนค่อนข้างที่จะหลายเดือนอยู่นะครับหลังจากที่ รอบที่แล้วเราเล่นอะไรไปวะไอที่มันเป็นชุดเกราะระเบิดปะเออจำไม่ได้แล้วนะครับผมเก่าเกินนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาแล้วเป็นอีเวนต์ Armor Car นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะก็คือไม่ได้จะมาทำอีเวนต์แต่ว่าคือคิดถึงเกมนี้ไงก็เลยเติมซื้อเซิร์ฟวีใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสำรวจกันสักหน่อยดีกว่าว่าเราสามารถทำอะไรกับ map นี้ได้บ้างนะครับผมคือในช่วงระหว่างที่เราไม่ได้เล่นนะครับผมก็มีการอัปเดตอะไรต่างๆมามากมายเลยไม่ว่าจะเปลี่ยนหน้า interface ใหม่ต่างๆนานาแล้วก็เปลี่ยนเจ้าฐานทัพของผมเนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนไปปกติมันจะมีโดมข้างบนใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มระบบใหม่เป็นระบบ Army มาด้วยนะครับซึ่งอ่าอันนี้อันนี้แอบเล่นไปนิดนึงก็คือมันจะเรียกลูกน้องมาใช่ไหมเป็นเป็นทหารครับผมเป็นพลทหารอะไรแบบนี้แล้วก็ไปช่วยเราสู้ได้ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากในสำหรับการ พี วี พี หรือว่าการการฟาร์มพวก บ่อน้ำมันอะไรแบบนี้มีประโยชน์สุดๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเรียกยานพาหนะเนี่ยก็จะมีในรูปแบบใหม่ซะด้วยนะครับผมแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะต้องมีของแถมในการหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างยานยนต์ต่างๆสักชิ้นหนึ่งสองชิ้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอ่ามันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับกดที่ตรง build ตรงนี้ อันนี้เป็น บี สิบเจ็ด เราก็กด spawn ได้ตรงนี้เลยโอเค อันนี้เป็นโอ้ อันนี้ผมไม่ทันแฮะ Black Hawk อย่างนั้นเหรอ ต้องเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้คือผมได้มาแล้วเหรอไปได้มายังไงวะเนี่ยแล้วก็จะมีปุ่มอัปเกรดอยู่ตรงนี้ด้วยอัปเกรดเลือดเหรอใช้หนึ่งล้านเนี่ยแต่ว่าเงินที่ผมดองไว้เนี่ยเจ็ดสิบสองล้าน <laughs> เยอะจัดเลยเยอะจริงอันนี้อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นสตูก้านะครับก็ไม่มีให้อัปเกรดละอันนี้ยังมีให้อัปเกรดอยู่ไหนขอดูหน่อยสิ รู้สึกว่าจะได้ฟรีมา ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าผมสร้างไอ้เจ้าลำนี้มาเนี่ย ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโรงรถดีกว่า และถ้าเราจำไม่ผิดนะครับผมในส่วนของโรงรถเนี่ย ที่เราจำได้ patch ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็น เอ เอ วี นะครับผมหรือว่า Assault Amphibious Vehicle นั่นเองนะครับหรือว่ายานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกเอ้ยไม่ใช่สิ น่าจะเป็นยานเกราะจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ในภาษาไทยนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ Assault Amphibious Vehicle นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเอ้ย อันนี้ของใหม่เลยเนี่ย Armor Vehicle อันนี้คืออะไรยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ อันนี้โอเค Puma ไอ เอฟ วี นะครับของเก่า อันนี้ อี เจ็ดสิบห้า สีทอง โอเค อันเก่าครับ ยังไม่ได้อัปเกรดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกัน ก็ Missile Truck อันนี้ของเก่า เก่าแบบเก่ามากด้วยอันนี้ Tiger จริงปะเนี่ย Tiger Tank เหรอ ไอ Panzer แปด ใช่ไหมเฮ้ยหรือเจ็ดวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> สักอย่างนึงอ่ะเอ่อนี่ครับ เอ เอ วี นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้สร้างหรือเปล่า แล้วก็มี Rocket Truck มาด้วยนะครับ Laser Truck อันนี้คืออะไร Abram ฮะ ไอเดี๋ยวในโรงรถอันเล็กเราเราก็มี Abram ไม่ใช่เหรอวะแล้วมันต่างแล้วมันต่างกันยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันสักลำแล้วก็ไปรีวิวกันสักหน่อยดีกว่า เอ้ยสักคันดิสักคันพูดผิด แล้วก็เอาไปลองขับเล่นกันกันดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะพูดติดขัดบ้างอะไรอย่างนี้ต้องขออภัยกันด้วยนะ คือผมไม่ได้อัดคลิปนานไงแล้วคือกลับมาอัดอีกทีนึงก็คืออัดไม่เป็นละนะครับ ก็ก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอของเบาที่สุดก่อนละกัน ก็คือยานเกราะนะครับผมหรือว่า Armor Vehicle โอเค เริ่มกันเลย Body นะครับ build เข้าไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอาเดี๋ยว เอาคือดูไม่ได้เหรอ เอาเมื่อก่อนนี่คือเราสามารถดูได้นะเนี่ย แต่แต่ตอนนี้คือดูไม่ได้แล้วเหรอ โอเคครับ อันนี้ได้ตัวถังมานะครับผม แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นล้อนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ไหนได้ล้อมายังอ้าเป็นล้อนะครับ ล้อค่อนข้างที่จะใหญ่เลย แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง หรือว่ากระจกนั่นเอง ก็จะเป็นราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ กดเข้าไป ชึบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อไปเอ่อ light นะครับผมหรือว่าแสงนั่นเองไฟอะไรต่างๆไหนดูซิมันเพิ่มตรงไหนอ่ะนี่ครับตามตัวรถด้านหน้าก็น่าจะมีด้วย แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น turret ราคา ห้าแสน บาท จัดไป ต่อไป complete นะครับผมหรือว่าเสร็จสมบูรณ์ let's go อุ้ย มีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยทำเป็นเล่นไปนะ เดี๋ยวเราเอามาลองขับดูสักหน่อยนี่เป็นไง spawn อืม หน้าตามันคุ้นๆ เหมือนเคยเห็น เหมือนเขาดัดแปลงมาจากคันไหนแต่ แต่ผมไม่ค่อยรู้ชื่อยานเกราะอะไรพวกนี้เท่าไหร่วะ โอเคลองขับดูอุ้ยเร็วอยู่ ถือว่าเร็วมากแต่ยังเฉยๆอยู่แต่ว่าในส่วนที่ผมว้าวก็คือความคล่องตัวนะครับคล่องแคล่วนี่คือคุมง่ายมาก แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเอาความคล่องแคล่วไปทำไมใน map นี้นะส่วนใหญ่ถ้าเขาจะเล่นใน map นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เน้นพวกอาวุธกันมากกว่าหรือไม่ก็เล่นเครื่องบินไปเลยนะครับจะได้แบบว่าบินตีศัตรูได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เห็นรถนะ เดี๋ยวเราจะลองขับไปในส่วนของอีเวนต์กันดูนะครับไม่รู้ว่ามัน มันจะมีอะไรนะเอ้ยเมืองใหญ่ด้วย ชิปหายและเกาะเกิดอะไรก็ไม่ได้ใส่มาอุ้ยเดี๋ยวตรงเกาะกลางคือเขา เขาอัปเดตขนาดนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยหลังจากที่เราทดสอบความเร็วแล้วนะครับผมสิ่งที่เราขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออาวุธของมันนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าข้างบนนี้นะครับมี เอ็ม ทู Browning อยู่นะ เป็นผมไม่แน่ใจว่ามันมันใช้งานได้หรือเปล่ามันใช้ยังไงกันแน่ เมน เดี๋ยวใช้ไงวะ <laughs> ใช้ไงวะเดี๋ยวมาลองใช้ดูเฮ้ยหรือว่ามันใช้ไม่ได้ไม่ดิปกติมันติดอาวุธอะไรอย่างนี้มามันก็มันก็ควรจะใช้ได้ไหมหรือว่าต้องไปนั่งข้างๆ เดี๋ยวดูสิ มีที่นั่งตรงเอ่อตรงนี้หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ข้างนี้ก็น่าจะมีแล้วก็ข้างหลังก็น่าจะมีใช่ไหมอ๋อ ต้องนั่งเอ่อข้างๆครับนั่งพลขับไม่ได้นะต้องเป็นต้องเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะผู้โดยสารเรียกว่าไงดีอ่ะพลปืนอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ โอเคปืนก็เป็นประมาณนี้แต่ผมไม่ไม่คิดว่ามันจะแรงนะเอาไปทดสอบกับใครดีวะเนี่ยเอาไปทดสอบกับเอ่อบอทละกันครับแต่ตอนนี้ก็คือผมต้องไปใส่ชุดก่อน ป้องกันตาย เอาละครับและหลังจากที่ผมไปใส่ก่อนแล้วนะครับรู้สึกว่าเป็นผู้เป็นคนเยอะเลยนะครับหลังจากเมื่อกี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้มาเดี๋ยวเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซตที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับก็จะมีอยู่ Riot Shield นะครับผมหรือว่าโล่นั่นเองแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นดาบนะครับเป็นดาบไฟนั่นเองนะครับก็จะขอเล่นประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับผมไม่เล่นอะไรเยอะแต่หวังว่าจะไม่ตายกลับมานะแค่นั้นก็พอใจละเดี๋ยวเราไปลุยกันสักหน่อยดีกว่านะครับใช้เจ้าตัวยานเกราะนี่แหละในการถล่มฐานเลย ใช้ถล่มค่ายข้าศึกแม่งเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ขนาดไหนนะและสำหรับในตอนนี้นะครับมาอยู่ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวจัดตัวรถไว้ก่อน เอาสักประมาณ นี้ก็ได้โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆจัดการมาทีละคนแล้วกันไม่รีบไม่รีบมาแบบนี้ แล้วก็เอาชิปล็อกออกครับแล้วก็ยิงไป ปรากฏว่า ปรากฏว่าโดนยากชิบหายแล้วคือศัตรูนี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเคครับตายไปหนึ่งคนแต่รู้สึกว่ามันจะช้ามากฉะนั้นเลยผมจะขับเข้าไปเลยน่าจะง่ายกว่าเยอะโอเคไป มาพวกมิตรสหายทุกท่านเอ้ยเดี๋ยวรถติด รถเยอะมากรถติดเดี๋ยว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  หมุนไงวะโอเค หมุนได้แล้วครับแต่ว่าฝั่งนู้นเขาก็ยิงมาเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเยอะไปพี่ยิงเยอะเกินเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจามาดิวะ ตายหนึ่ง ตายสองอุ้ยแรงอยู่ เฮ้ยถ้าโดนจังๆก็คือตายไปเลยผมโหลดศูนย์อยู่แป๊บนึง โอเคครับแล้วก็ยิงไป โดนบ้างไม่โดนบ้างหรอวะ อันนี้น่าจะตายหมดแล้วปะอุ้ยแรงอยู่ ปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรนี่คือถือว่าใช้งานได้ ยิงอะไรนักหนา เดี๋ยวเราเคลียร์ในอาคารสักหน่อยนี่มีอะไรบ้าง คือเดี๋ยวผมจะยึดไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะ เอ เอฟ เค ต่อ เฮ้ยนี่คืออะไรนี่ อ่ะเดี๋ยวยึดธงก่อนหลังจากอัดคลิปเสร็จเนี่ยก็จะอยู่ยาวเลยเพราะว่าจะ เอ เอฟ เค เอาเงินแล้วก็อ่าพยายาม rebirth หลายๆรอบเอาให้ครบร้อยรอบไปเลยเฮ้ยมีคนมา เอ้ยนี่มันของผมนี่หว่า ใจเย็นใจเย็น นึกว่าโดน ambush เข้าให้แล้วนะครับแต่ที่ไหนได้หลังจากที่เรายึดธงเนี่ยทหารทั้งหมดก็จะเป็นของเรา โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวยานเกราะนะครับหรือว่า Armor Vehicle นั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย หลังจากที่เราได้ทำการเอาเจ้านี่ไปรีวิวแล้วปรากฏว่าผลได้ดีเกินคาดครับเพราะว่าปืนด้านบนเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงแรงเลยเรียกได้ว่าโดนจังๆเนี่ยนัดเดียวตายเลยนะครับสำหรับบอทนะนะแต่ว่าสำหรับผู้เล่นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าก็น่าจะนัดเดียวตายนะครับถ้าแบบไม่ใส่เกราะอะไรแบบนี้ก็ก็จำเป็นจะต้องใส่เกราะนะเวลาสู้กับมันเนี่ยแต่ว่านะครับหลังจากที่รีวิวเจ้าพวก damage แล้วก็ความเร็วไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลองนะครับก็คือการอัปเกรดนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดกันสักหน่อยดีกว่านะครับว่ามันจะต้องมีอะไร อันนี้เป็นการอัปเกรด speed นะครับหรือว่าความเร็วอะ อันนี้กลายเป็นยานยานเกราะแปดคูณแปดป่ะเนี่ย โอเคนะครับมาอัปเกรดในขั้นแรกกันเลยดีกว่านะครับอัปเกรดความเร็ว อันที่สองนะครับเป็น เอช พี ที่เพิ่มขึ้น เดี๋ยวมีอะไรความต่างไหมเนี่ยคือมันมีความตรงความต่างอะไรสักนิดสักหน่อยไหมโอเคเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ เอ่อ spawn มาก่อนแล้วก็ขับมันออกไป ใช่ไหมเราต้องขับมันออกไปใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยการอัปเกรดอ่ะมันก็จะมันก็น่าจะมีความต่างนะเหมือนพูม่าอะไรแบบนี้นะครับอัปเกรดอันต่อไปนะครับก็จะเป็น Ultimate Upgrade นะครับผมก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่ามันจะเป็นเพิ่มในส่วนของ เอช พี เกราะหรือว่าปืนนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเขียนมารวมๆนะครับราคา สองล้านห้าแพงมากอัปเกรดไปเฮ้ย ไม่มีความต่างอะไรเลยนะครับหลังจากที่อัปเกรดแล้วหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆโอเคกด spawn มา โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้กลายเป็นอะไรเนี่ยลายธงชาติไปแล้วนะครับผมเอ่ออันนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาจริงๆนะครับว่ารถเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรแล้วก็มีโค้ดว่าอะไรนะครับถ้าใครรู้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแต่ผมแน่ใจว่าว่าในช่องเราเนี่ยต้องมีคนรู้อย่างแน่นอนยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับไหนดูที่ความเร็ววิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิม มากๆเลยนะเนี่ยไม่ได้แบบว่าเพิ่มนิดๆหน่อยๆแต่เพิ่มเยอะเลย ส่วนในในส่วนของ เอช พี นี่มันดูยังไงวะเนี่ย เราทำลายรถตัวเองได้ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เฮ้ยได้นี่ไงเฮ้ยแต่ว่า มันก็ยังบางอยู่ดีอ่ะไม่ใช่อะไรครับมีดไอ้มีดไฟนี่มันแรงนะ ผมว่ามีดมันแรงอ่ะมันก็เลยแบบลดเยอะขนาดนี้ สำหรับในเรื่องของปืนนะครับก็สังเกตได้ว่าจำนวนกระสุนเนี่ยน่าจะเยอะขึ้นนะคือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้ดูในส่วนของกระสุนนะครับแต่ว่าเรื่อง fire rate เนี่ย รัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วเราก็ยิงประตูบ้านพังไปแล้วด้วยเรียบร้อยเลยให้ตายเหอะเดี๋ยวรอซ่อมใหม่แล้วกันนะขอเบิกงบก่อนอะไรครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวยานเกราะนะครับผมหรือว่า Armor Vehicle นั่นเองนะครับก็ผลสรุปได้ว่าความเร็วเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็เกราะเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับผมแล้วก็ปืนเนี่ยถามว่าแรงไหมแรงครับแรงเกินคาดแต่ว่าเอาจริงๆนะคือก็ยังไม่ได้ทดสอบหมดนั่นแหละเพราะว่าเราใช้ยิงคนเราใช้ยิงบอทนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ยิงในส่วนของพวกยานเกราะต่างๆเลยนะครับผมแต่คิดว่ามันก็ยิงไม่ค่อยเข้าตามภาษาปืนกล สิบสองจุดเจ็ด นั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีละกันนะครับสำหรับเรื่องการทดสอบปรุงทดสอบปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมคือถ้าผมพบเห็นเนี่ยก็จะไปตอบอย่างแน่นอนนะครับผมก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปในวันนี้นะสำหรับในคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบเนี่ยอย่าลืมกด Like ใครอยากติดตามต่ออย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปในวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกัน ไป เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างๆนี่มันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย เอ๊ะ collect body มันคือ body ของอะไรอะ